อ่ะเราก็อยู่ในเกม Yulgang กันต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเวลจากอ่าจากเวลสี่สิบเนี่ยไปถึงหกสิบเลยนะครับก็ตีไปจากสามสิบห้าแล้วกันเพราะว่า <coughs> อันนี้ผมปล่อยมันเวลไว้แล้วมันเวลเกินนะก็เลยไม่ได้มาดูก่อนที่เราจะไปเวลนะครับผมเราเปลี่ยนคลาสเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาแลกเปลี่ยนอ่าชุดอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะชุดของผู้เริ่มต้นใหม่อ่ะเออเขาจะมีแจกใช่ไหมตอนที่เรารับตอนแรกมันจะเป็นของเลเวลสิบพอเราเลเวลสามสิบห้าแล้วเนี่ยมันก็จะมาแลกก็จะได้เป็นของเลเวลสามสิบห้าด้วยนี่มันจะ status ดีขึ้นนะมันจะเอาไปสู้กับเอาไปสู้ในในคลาสสองได้เออถ้าเรายังใส่เซตเลเวลสิบที่เขาให้มาอยู่มันจะไปสู้ในคลาสสองไม่ได้ชุดชุดสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่อ่าอันนี้รองเท้ารับไปแล้วเรารับชุดเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยเราจะยังรับไม่ได้เพราะว่า มันยังมีชุดเดิมที่ยังไม่หมดอายุอยู่มันต้องรอให้มันหมดอายุแต่ว่าถ้ามันยังไม่หมดอายุเนี่ย เราสามารถลบมันทิ้งได้ พอลบมันทิ้งแล้วเนี่ย เราก็ถึงจะรับ quest ใหม่ได้อ่ะวิธีการลบนะเดี๋ยวผมทำให้ดู ถอดธนูถอดธนูกับเสื้อผ้าพวกนี้ออกมาแล้วก็กดอ่า control Arcanate คลิกซ้ายใส่ item ที่เราจะลบนี่เห็นไหมแล้วกดตกลงแล้วมันจะหายไปแล้วเราค่อยไปรับใหม่ถ้าเรายังมีอาวุธเดิมอยู่ที่ยังไม่หมดอายุเนี่ยมันจะรับไม่ได้ อ่ะเรารับเลยอาวุธนี่ได้มาแล้วปึ๊บอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปรับอาวุธทั้งสามตัวอาวุธกับชุดทั้งสามตัวก่อนแล้วเราไปหาที่เวลกันนะ อ่ะโอเคตอนนี้เราจะมาผม warp มาที่ชินมูนะผมจะมาเก็บเวลที่นี่ยาวๆเลยนะ ก็ เดี๋ยวผมจะตีเสือ ให้มันซักเลเวลห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆแล้วผมค่อยย้ายไป ตรงไหนดีว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันห้าสิบก่อนเดี๋ยวเราค่อยคิดว่าเราจะย้ายไปตรงไหนแล้วก็เลเวลสามสิบห้าเราจะได้กล่องเติบโตครับผมนี่เราเปิดกล่องเลยเราก็จะได้ของตามนี้ แล้วก็เอาไปเก็บเวลของเรา นะโอเคเดี๋ยวผมขอ วิ่งไปตรงที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> อ่าตรงตรงเสือตรงเสือเดี๋ยววิ่งไปตรงเสือก่อน เดี๋ยวเราเอาของมาฝากคลังก่อนนะ อะไรที่ จะยังจะไม่ใช้ตอนนี้ก็ฝากไปก่อนอืม อ่ะเราจะตีตรงตรงไหนดีวะ มุมนี้แล้วกันนะบนเนินเนี้ย บนเนินนี้เลย เสือเยอะดีแล้วก็เปิด skill ครับ ผมจะตี skill ไปจนกว่าจะหกสิบนะเพราะหกสิบผมถึงจะเปลี่ยน เพราะหกสิบเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้มันตีธรรมดาสำหรับ ธนูนะ เพราะว่า นูธรรมดาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ อาชีพธนูเนี่ยตีธรรมดามัน ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เหมือนกัน เราตั้ง buff ตั้งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็ใช้ ใช้อาวุธนี่ ใช้ buff นี่ ใช้ buff มันให้หมดโอเคประมาณนี้อ่ะเรียงของให้มันดีๆก่อน โอเคเราก็ปล่อยไปเรื่อยอย่างงี้เราก็เอาตัวอื่นมา อ่ามาตีด้วยมายืนด้วยไหนวะ เราก็เอาหมอเรามายืน หมอเราก็จะตีวิชาไป จนกว่าจะหกสิบ ผมว่าเปิดแค่ท่าแรกพอ ไม่ต้องเปิดท่าเยอะมันจะเปลือง เขาเรียกว่าอะไร เปลืองค่าพิชิต เกมนี้ค่าพิชิตสำคัญมาก ในช่วงแรกๆนะ ถ้าไม่มีค่าพิชิตเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เราก็จะเปิด skill ไม่ได้นะ แล้วค่าพิชิตเนี่ย มันหายาก มันหาค่อนข้างยาก อ่า อ่ะ บันทึก ปล่อยหมอโจมตี ส่วนนินจาก็จะปล่อยมันตีธรรมดา เพราะว่านินจามัน มันเหมาะกับการตีธรรมดาอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้อง มันไม่จำเป็นต้องตี skill นะ นินจาก็ปล่อยมัน อ่า ตีธรรมดาไป โสมนี่ไม่หมดแน่นอนนินจา โสมฟรีใช้ไม่เคยหมด เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะประหยัดนะ นินจา แต่ว่าธนูอ่ะ ธนูมันจะยิงธรรมดาได้เหมือนกันใช่ไหม และนินจาก็ตีธรรมดาได้ มันจะซื้อแค่เลือดพอ ก็มีแค่หมอที่ต้องซื้อโสม แต่ว่านินจาข้อเสียคือมันต้องวิ่งไปตีเว้ย มันต้องวิ่งไปตี แต่ว่าธนูเนี่ย มันยิงได้ทั้งวันอ่ะ ยิงอยู่งั้นเนี่ย อืม ไม่ต้องวิ่งไปไหน นี่แหละ แต่ว่าข้อเสียของมันคือมัน มันจะต้องกลับไปซื้อลูกธนู อืม อันนี้ก็ใครที่อยากลองเล่นก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าจะเล่นธนูหรือจะเล่นนินจาดี โอเค เดี๋ยวผมเอากลับไปซื้อลูกธนูก่อน ลืม ลืมซื้อลูกธนูมา แล้วเราก็จะปล่อยไว้ตรงนั้นจนกว่ามันจะเลเวลห้าสิบ แล้วค่อยย้ายไปตรงไหนดีอะ ผมเปลี่ยนลูกธนูก่อน อันนี้ธนูของเลเวลสิบนะ เพิ่มโจมตีห้า ถ้าธนูของเลเวลสามสิบห้า เอาที่นี่ไม่มีธนูสามสิบห้าขาย เราต้องกลับไปซื้อที่พักชินมูครับ สักเลเวลห้าสิบ เอ้า ไม่ใช่พักต้นหลิวสิ สักเลเวลห้าสิบเราค่อยย้ายไปตีอีกที่หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะไปตีไหนดีนะ นี่ ธนูอันนี้ ซื้อแมงเก้าเก้าเลย ซื้อไปสองอันดีไหม เอาไว้เผื่อป่ะ อืม แต่ว่าผมเปิดไว้ทั้งวันก็ไม่หมดนะ อะ เอาไว้เผื่อแล้วกัน นี่ เอาไปสองอันเลย แล้วก็วาร์ปกลับไปชินหมู เอาไปยืนตีที่เดิมครับ ปล่อยไว้ยาวๆ เดี๋ยวห้าสิบ หรือเอาจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยถึงหกสิบเลยก็ได้นะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ปล่อยถึงหกสิบยังได้เลย เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนว่ามันตั้ง ตั้งให้มันสลับธนูยังไงวะ ช่องเก็บของ ตั้งให้มันสลับธนู แต่ก่อนผมตั้งไว้แบบนี้ นี่ผมตั้งไว้แบบนี้ เนี่ยให้มันสลับธนู ลูกธนูหมดมันก็จะไปใช้อีกอันนึง แต่คงจะไม่หมดหรอกนานอยู่นะกว่าจะหมดเป็นชั่วโมงอะ่ะ เอ้ยไม่ใช่เป็นชั่วโมง เป็นวันอะทั้งวันอะกว่าจะหมด เราก็ปล่อยมันตีอยู่นี่ไปเรื่อย หมอนี่ก็ให้มันตีไปก่อน หมอผมจะให้มันฮิวช่วงหกสิบ เอาจริงอะควรเล่นสักสี่ตัว ทำ damage สี่ สาม heal หนึ่งกำลังดี แต่ว่าตี้นี้มันมันเล็กไป แต่ผมมีตัวเวลสูงอยู่ประมาณเวลเก้าสิบกว่า เดี๋ยวดันให้มันแบบไปใกล้ๆกันก่อน ค่อยเอามารวมตี้กันนะ อันนี้ก็ให้มัน เท่านี้ไปก่อน โอเค เก็บเวลไปครับเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนู่นแหละหกสิบเลย เอาละตอนนี้ผมก็เวลอยู่ อ่า หน้าเมืองชินมู ตีเสือจนเลเวลห้าสิบเก้าแล้วนะ ผมปล่อยตีไว้ ที่จริงผมคิดว่ามันน่าจะ หยุดที่ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหกอะไรเงี้ย แต่ก็ปล่อยไหลไปมันก็ไหลไปเรื่อยๆจนถึงหกสิบได้เลยนะ ตรงเสือหน้าชินมูอ่ะ อืม แต่ว่าผมหยุดตีไปก่อน แล้วก็ผมเอามาไล่รับ quest ผมจะไล่รับ quest ตั้งแต่สามสิบห้าเลยของเมืองต้นหลิว ผมไล่รับ quest มาหมดเลยเนี่ย เห็นไหมตั้งแต่เลเวลสามสิบห้าเนี่ย ไล่รับมาหมดเลย จนถึงเลเวลเนี่ย ห้าสิบห้าเลยเนี่ยห้าสิบเก้า ห้าสิบห้ามั้ง quest สูงสุด ไล่ทำมาให้หมด แล้วมันจะได้ของดีมาก มันจะได้ของค่อนข้างดี ผมมีสามตัว ผมก็จะไล่ทำทั้งหมดสามตัวไปทีละตัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทำ quest จนหมดแล้วเนี่ย มันจะได้อะไรมาบ้าง ซึ่งผมบอกเลยว่าของดี ได้ของดีแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปไล่ทำ quest กันฮะไป นี่ quest แรก เห็นไหม รางวัลเนี่ย มันจะได้ค่าพิชิตตั้งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ย ผมไปตี อยู่หน้าชินมู ตี monster ได้ตัวละสี่ค่าพิชิตนะ ถ้าจะหมื่นค่าพิชิตต้อง หนึ่งพันตัวก็สี่พันค่าพิชิตอะประมาณห้าพันตัว ตี monster ห้าพันตัวถึงจะได้หนึ่งหมื่นค่าพิชิตอะเออค่อนข้างเยอะนะของรางวัลเนี่ย แล้วก็ได้ได้แหวนได้หิน มันจะได้หินพวกนี้เยอะมาก เราเอาไป op ของได้ตอนเลเวลอ่าแปดสิบอะไรเงี้ยเนี่ยได้ยันโชคลาภเอาไว้ op ของ ได้ของดีดีต้องต้องไล่ทำนะ ใครเริ่มเล่นมาถึงหกสิบแล้ว หยุดไว้ก่อนเล่นถึงสักห้าแปดก่อนก็ได้ห้าเจ็ดห้าแปดก็ได้ แล้วมาไล่ทำ quest ให้หมดก่อน พอ quest หมดแล้วค่อยไปเวลต่อ หรือไม่ถ้า quest หมดแล้วมันอาจจะถึงหกสิบเลย เนี่ยตอนนี้ผมห้าสิบเก้ากับ อีกเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันหกสิบแน่ๆ อาจจะไปหกสอง หกสามด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเก็บเก็บ quest ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันฮะไป อันเนี้ย quest แรกผมก็มาเก็บที่มนุษย์แขนยักษ์เป็น quest level สามสิบห้าเลย เนี่ยเราก็เก็บจนหมดนะ quest เนี่ยผมไปไล่รับมาแล้วเราก็เก็บจนหมดเลย ผมบอกเลยว่าสำคัญมาก เพราะว่า quest พวกนี้เนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ ทำให้เราได้ของเยอะมากสำหรับผู้เล่นใหม่ คือ ตั้งตัวได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องเติม แต่ เราเอาของจาก quest เนี่ยไปปั้นใส่ตัวเองแล้วเล่นต่อได้เลยในในคลาสสามมันได้เยอะจริงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันได้ เท่าไหร่รอรอรอ quest หมดก่อนน่าใช้เวลาเก็บประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแค่สามตัวไม่นานแต่ก่อนเนี่ยผมเล่นแปดตัวกว่าจะเก็บ quest เสร็จเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากเพราะมันต้องเอากดวิ่งทีละแปดตัวไง วิ่งทีละตัวทีละตัวไปแปดตัวเงี้ยโหนานแต่นี้สามตัวแป๊บเดียวโอเคไปฮะเดี๋ยวไปเก็บก่อน เอาละตอนนี้ผมเคลียร์ quest หมดแล้วนะ นี่เห็นไหมของที่จะได้ก็จะมีโอ้โหเนี่ยเยอะเลย เยอะเลยครับผม ใช้ลูกแก้วก่อน นี่จะมีหิน top top เนี่ยโจมสิบห้าเนี่ยมาหกก้อนนะแล้วก็วิยี่สิบห้าสี่ก้อนสมัยก่อนเนี่ยวิยี่สิบห้าเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรแพงแล้วก็มียัน ยันโชคลาภระดับต่ำเหรอ น่าจะเพิ่มยันโชคลาภ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ยันโชคลาภระดับต่ำสุด แล้วมีระดับต่ำอ่ะได้กล่องอะไรมาเนี่ยมาเปิด กล่องกากากอืมได้แหวนพ่นโลกี แล้วก็เนี่ยของประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีค่าพิชิตศัตรูด้วยได้มาเยอะเลย ไหนวะ แม่ผมมี มีแสนเก้าแล้วเพราะว่าเก็บ quest หมดเลยตอนแรกก็มีไม่กี่หมื่นเองค่าพิชิตศัตรูเออ ก็ อัพอัพ status ให้หมดก่อนอัพ อัพอันนี้ดีกว่าอืม ก็เดี๋ยวเราไปทำการอัพคลาสกันครับนี่ อัพคลาสเดี๋ยวไปหาประมุขต้นหลิวฮะไป อ่ามันต้อง warp มาที่ชินมูนะเมื่อกี้ผมพูดผิดว่าประมุขต้นหลิวก็ warp มาที่ชินมู มาหาประมุขชินมูเพื่อที่จะรับภารกิจ อัพคลาสต่อไปฮะ นี่ ปึ๊บ นี่ไง ขออัพคลาสครั้งที่สามตอนหนึ่ง อ่ะเราก็มาดูรายละเอียด quest สิ เขาจะบอกว่าห้ามจับเสือเขี้ยวดาบเด็ดขาดไปจับเสือเมฆชาติรวบรวมสิบหนัง เสือเมฆชาติอยู่ตรงไหน เสือเมฆชาติ อยู่ตรงนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปจับเสือเมฆชาติห้ามตีเสือเขี้ยว <laughs> ห้ามตีเสือเขี้ยวดาบนะ quest นี้ quest นี้เขาบอกว่าห้ามตีเสือเขี้ยวดาบเฮ้ย <laughs> เสือเขี้ยวดาบห้ามตีมันเด็ดขาดให้ตีเสือ เสือเมฆชาติอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปตีมัน เราต้องหาจุดที่มันมีเสือเมฆชาติอยู่อย่างเดียวเลยนะ ห้ามห้ามไปตีจุดที่มีเสือเขี้ยวดาบเพราะว่าเสือเขี้ยวดาบเนี่ย มันจะโจมตีเราก่อน ถ้าเราไปตีเสือเขี้ยวดาบมันจะทำให้เราได้อ่า ได้ quest ช้ามากช้ามากแบบช้าจริง มันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวเราหามุมดีๆตีดีกว่า ผมกดมือดีกว่า ผมกลัวผมตีไปโดนมันอะ เออ เดี๋ยวผมใช้กดมือตีเอา โห ตีดอกละร้อยสิบสองเลยเหรอ มันตีเราเนี่ย แรงอยู่นะ ได้ง่ายไหมอ่ะได้ง่ายอยู่ อ๋อ คนในทีมก็ได้ด้วย โอเค อย่างนี้สบาย ผมเอาตัวเดียวไล่ตีเลย อ่ะ เดี๋ยวผมตีให้ครบสิบอันแล้วไปส่ง quest กัน โอเคครับ เราตีครบสิบอันแล้ว เดี๋ยวเรามาส่ง quest ไม่รู้ว่า quest นี้มันมีกี่ขั้นตอนนะ quest class สามจะเริ่มเยอะแล้ว จะเริ่มทำเยอะขึ้นแล้ว ไม่เหมือนคลาสสองคลาสหนึ่งคลาสสองนี่จะทำง่าย แต่คลาสสามจะเริ่มแบบมี ขั้นตอนที่เยอะขึ้น แล้วเอาไปให้หนุ่มหน้าหยกเหรอ หนุ่มหน้าหยก อ่ะ เอา quest ให้หนุ่มหน้าหยก แล้วมันจะให้เราไปตีไอหมาป่ากาบอีก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่แหละ เดี๋ยวขอดูก่อนใช่ไหม ผมรับมาแล้ว อ่า นี่ อ๋อไม่ใช่ว่ะ ไม่ได้ไปตีเหรอ เอาไปรายงานกับเจ้าสำนักเลยเหรอ เอ้ยทำแค่นี้เลยเหรอ เอ้ยถ้าทำแค่นี้ก็ง่ายมากเลยนะ เอ้ยทำแค่นี้เลยว่ะ เรียบร้อย อัพคลาสแล้วใช่ไหม เราอัพคลาสแล้วใช่ไหมครับ ไหนดูดิ ยัง ยังไม่อัพ <laughs> ยังไม่อัพนึกว่าอัพแล้ว ยังไม่อัพว่ะ น่าจะรับกับรองประมุขหรือเปล่า quest ขั้นต่อไป ไม่มีว่ะ เดี๋ยวนะ ขอดู quest ขั้นต่อไปก่อน ขั้นต่อไป เลเวลหกสิบเอ่อ ขั้นตอนที่สองอยู่ไหนวะ นี่ไง ขั้นตอนที่สอง รับกับใคร รับกับคนนี้ ไปหน้าขาว โอเค อ่ะ มารับ quest กับไปหน้าขาวนี่ ให้ไปหาเท่าลูกคิดทอง แล้วส่งร้านแลกเงิน หาเท่าลูกคิดทองใช่ไหม เราก็ warp ไปพักฮอนบันครับ อ่ะ หาเท่าลูกคิดทอง ปึ๊บ ขออัพคลาส มันต้องสามขั้นตอนป่ะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็กลับไปหาผู้คุมกฎขาว เอาหาผู้คุมกฎขาวนะ หาผู้คุมกฎขาว แล้วก็ส่ง quest ปึ๊บ แล้วยังไงต่อฮะ แล้วก็ลอบเข้าอสรพิษเพื่อจับงูหางกระดิ่ง อ่า quest นี้ก็จะให้เราแบบไปเข้าเมืองอสรพิษเพื่อที่จับหางงูหางกระดิ่ง ถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นฝ่ายอธรรม เราต้องลอบเข้าเมืองชินมู เออ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายธรรมะ เราต้องลอบเข้าอสรพิษ คือ ลอบเข้าเมืองของ อ่า ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เออ <laughs> โอเค เราต้องมาซื้อ warp กับเท่ายาครับ เพื่อที่จะไปอสรพิษ มันต้องไปสามมารอ่ะ เพราะว่ามันไม่มียันขายไปอสรพิษ มันต้องไปสามมารแล้วเดินไป อ่ะ สามมาร หนึ่งใบพอไหม พอแหละ เพราะว่าไปทีเดียว เพราะมันไม่มี warp ที่แบบซื้อแล้วให้เรา warp ไปอสรพิษเลย มันต้องไปพักสามมารแล้วก็เดิน เดินลัดไป เดิน เดินไปที่ warp เพื่อที่จะไปพักอสรพิษอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนทางไปอสรพิษอยู่ไหนวะ นี่ไงทางไปพักอสรพิษ อ่ะ เราก็เดินไปครับ quest นี้เนี่ยจะ drop ยากมาก จากจากที่ผมเคยเล่นมา quest นี้ drop ยากมาก มันจะให้จับอะไรเนี่ย รวบรวมงูหางกระดิ่งทองหนึ่งอัน งูเกล็ดเขียวบินหนึ่งอัน แล้วก็งูหัวเขียวสองตัว งูหัวเขียวอย่างเดียวสอง นอกนั้นอย่างละหนึ่งโอเคเรา warp ไปเลย มาแล้วฮะอสรพิษ ไม่รู้ว่า quest เนี่ยมันทำแบบเป็นตี้ได้หรือเปล่านะ ก็ลองดูแล้วกัน ลองปล่อย ลองปล่อยอ่ะ bot เราตี ลองปล่อยตี้เราตี ถ้ามีตัวหนึ่งได้ แล้วอีกตัวหนึ่งได้ก็แสดงว่ามันทำเป็นตี้ได้ ก็ไม่น่ายากถ้าทำเป็นตี้ได้ เราก็ปล่อยให้มันตีคนละตัวเลย แต่ถ้ามันทำเป็นตี้ไม่ได้ก็ ต้องแบบเอาไปตีคนละอันอะ เอาไปตีจนกว่ามันจะได้อะ ก็ปล่อยไป เดี๋ยวดูซิว่ามันจะได้เหมือนกันไหม เราเอาตัวอื่นเราไปตีอีกตัวหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะได้ เฮ้ยได้ทุกตัวได้ทุกตัว โอเค โอเคครับ ได้ทุกตัว ปึ้ง ปึ้ง อ่า ได้ครบแล้ว ครบแล้ว เอาไปส่งใคร มอบให้ผู้คุมกฎขาวที่พักฮอนบัน อ๋อ ถ้าได้ครบแล้ว เอาไปให้ผู้คุมกฎขาวพักฮอนบัน เราก็ warp กลับไปฮอนบันนะฮะ แล้วก็วิ่งไปหาผู้คุมกฎขาวซะ อ่ะ เนี่ยมาแล้ว รับ ปึ๊บ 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 คุยแล้วยังไงต่อ ให้ไป เท่าลูกคิด แล้วส่งไปสำนักชินมู ไปหาเท่าลูกคิดก่อน เท่าลูกคิด อ่ะ นี่ เท่าลูกคิด ปึ๊บ แล้วก็ไปสำนักชินมูใช่ไหม ตามที่มันบอก กล่องที่เอามาจากเท่าลูกคิดส่งให้ไปหน้าขาว อ่ะ ก็จะกลับไปชินมูอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ไปหาไปหน้าขาวที่อยู่ตรงนี้ อ่ะ ส่ง quest ไปมอบให้เจ้าสำนักอสรพิษ วิ่งไปวิ่งมา ไม่คุยกันเองวะอยู่แค่นี้ อ่ะ เจ้าสำนักนี่ใช่ไหมอ่ะ มอบให้ปึ๊บ แล้วยังไงอีกอะจับหมาป่ากาบอีก เอาเลือดอีกสิบชิ้น โอ้โห หมาป่ากาบ อ่ะ เราก็จะปล่อยตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ของ quest ครบ ไม่รู้ว่ามันต้องทำอีกกี่ขั้นตอนนะ เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง quest ที่สามารถรับได้ มีขั้นตอนสามไหม มีไหม น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า นี่ไง มีขั้นตอนที่สามอ๋อ ตอนที่หนึ่ง เอ้ย อัปเกรดครั้งที่สาม ตอนที่หนึ่ง น่าจะมีสามขั้นตอนหรือเปล่า เมื่อกี้เราทำไปคือตอน ตอน อันนี้คือตอน ตอนที่สอง มันตอนที่สาม แล้วก็ตอนที่สอง แล้วก็ตอนที่หนึ่งเหรอ มันนับถอยหลังเหรอ สาม สอง หนึ่งเหรอ อ่า ใช่ไหม ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวเราจบ quest นี่ก่อน เสร็จ quest นี่ก่อน เดี๋ยวเราไป ส่ง quest แล้วเดี๋ยวเราดูว่ามันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งไหม <laughs> อ่ะ ครบแล้ว quest นี้ โอ้โห นานมาก นานจริงดูดิ กว่าจะครบ ไหนวะ ส่งกับใครวะเนี่ย ส่งให้ลองเหรอ เอ้า ส่งกับใครวะ อ่ะ ได้ครบแล้วไปส่งกับใครเนี่ย เท่าหน้าเหลือง โอ้ ไม่อ่านเลย เอ้ย ส่งเท่าหน้าเหลือง ปึ๊บ แล้วได้อะไรมาเนี่ย จบยัง ยังอีก ยังอีก อ่ะ กลับไปหาประมุขต้นหลิวอีก เอา ยาไปแลกอะไรไม่รู้อ่ะ อืม เนี่ย อันนี้ปะ เนี่ย ยาพิเศษอะไรของมันเนี่ย มา เสร็จทักทีเหรอวะ ยังอีกครับ เราก็ไปหาเท่าวาลีอีก เท่าวาลีอยู่ตรงนี้ หาเท่าวาลีส่ง quest หมดยัง ยังอีกครับ เราก็ต้องไปไหนเนี่ย ไปหาไปหน้าขาวชินมูต้องกลับไปชินมูอีกครับกลับมาชินมูแล้ว ให้เอาอะไรมาให้ใครเนี่ย เอาไปให้ไปหน้าขาวที่สำนักชินมู นี่ไงไปหน้าขาว หยิบยา เอ้ย อ๋อไม่ไม่ใช่เหรอ เท่าหน้ามันเขียนผิดแน่เลย มันบอกไปหน้าขาวแต่ quest มันชี้มาที่เท่าหน้าเหลือง มันบอกผมผิดแล้ว โอ้งงตายแล้วอย่างเงี้ยงงตายแล้ว <laughs> บอกมั่วบอกซั่วแน่ใช่แน่เห็นไหมมี quest ขึ้น เออเนี่ยบอกผิด โอ้โห อ่าอ่ะ ผมว่าน่าจะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละไหนดูดิส่งแล้วมันยังไง ส่งแล้วมันจะยังไง ปึ๊บเอออัพคลาสแล้วเปลี่ยนคลาสสามสำเร็จโอเคนี่ฮะ นี่รูปร่างเราก็จะเปลี่ยนไปนี่เห็นไหม เห็นเปล่าเห็นเปล่า นี่นินจาเราเดี๋ยวดูนะนินจาเราเนี่ยตอนแรกมันเป็นแบบนี้นะ เนี่ยตอนแรกนินจาเราเป็นแบบนี้ หมอเราก็เป็นแบบนี้ นี่หมอเราก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมจะเอาสองตัวนี้ไปอัพคลาส แล้วรูปร่างมันจะเปลี่ยนไปเอ้ยกว่าจะได้อัพคลาส อืม เรียบร้อย มาดูนินจา ยังไงทรงผมก็จะเท่ขึ้นผมยาวขึ้นอ่ะผมยาวขึ้น เดี๋ยวไปดูหมอกันเดี๋ยวไปดูหมอกัน ฮึบเปลี่ยนคลาสครับ ปึ๊บอ่าหมอก็ทรงผมเปลี่ยน นี่หมอธรรมะทรงผมจะเหมือนเหมือนพระนิดนึงเหมือนแม่ชีนิดนึงนะเป็นไง กว่าจะอัพคลาสเสร็จ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ อ่าอะไรวะ <laughs> สำหรับวิดีโอนี้ก็ ถึงเลเวลหกสิบทั้งสามตัวแล้วก็มาอัพคลาส เดี๋ยวผมว่าผมมีดาบอีกตัวหนึ่งผมก็คิดว่าจะเอามา ใส่ตีด้วยนะดาบอีกตัวหนึ่งเพราะว่าตีตอนนี้สามตัวมันน้อยไปเพราะถ้า heal หนึ่งตัวแล้วทำ damage สองตัวเนี่ยมัน มัน มันไม่ไหวอ่ะมันต้อง heal หนึ่งตัวแล้วทำ damage สามตัวมันกำลังดีโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันคลิปหน้าเราจะมาเล่นจากหกสิบไปแปดสิบกันนะผมอ่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย